เป็นวันดีเป็นวันสี สุภมงคลชัย จะขอ อัญเชิญขวัญให้แก่พ่อนาคเนติวุฒิ สุวรรณภักดี นาคภูษิต บัวทองคำนาคธีรนนท์ดำรงชัยนิรันดร์ นาคทั้งสามในวันนี้ว่าขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญเอ๋ยอย่าเลยไปไกล ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยอย่าเลยไปไกล ขอเชิญประขวัญ อย่าหนีไปไหน ให้มาไวๆในโรงพิธี รวย โอ้ย ขอเรียนเชิญพ่อครูระนาคลัวขึ้นสามลาเป็นมงคลชัย เสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อนาคเอาหมอนออกไว้ด้านข้างได้ไหม เอาหมอนออกนะลูก ปิดพัดลมตัวใหญ่ให้หมดเลย เสร็จแล้วโยมที่นั่งโยมปู่โยมตาโยมตาโยมยาย ขึ้นมานั่ง ล้อมวงเวียนเทียนจะได้ร่ำจะได้รวยเป็นสิริมงคล โยมที่อยู่ทางล่างตรงนั้นเอาเก้าอี้มาตั้งได้ไหมตรงนั้นนะตรงแถวนั้นเอาขอเก้าอี้มาตั้ง โยมลุกเอาเก้าอี้มาตั้ง ราเอ๋ยท่านให้เบิกเง เออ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 ซึ่งบายเสีย ถือเทียน เวียนตาม กันเอ่ยเอ่ยโอ เจ้าดอกโอ เจ้าดอกอัญชัน โอเจ้าดอกอัญชันเอ่ยพันลอยวน โอ้ย รวย เวียนเทียนเป็นสิริมงคล เอาส่งนี่ที่โยมอย่าส่งต่อหลังไปส่งนี่ส่งรอบเอยเห็นชอบดีเป็นราศี มงคล แก่นาคเราเอ่ยเอ่ยโอ เจ้าดอกโอเจ้าดอก พุทธาล โอเจ้าดอกพุทธาลเอ่ยพันลอยวน โอ้ ย รวยของตีเรื่อยๆโยม บ่งบอกถึงบ้านนี้มีบุญใหญ่มีบุญมีกุศล ให้ญาติโยมปัตตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จจากการที่เรายกมืออนุโมทนาในการบวชนาคในวันนี้สาธุสาธุให้โยมร่ำรวยกว่าใคร ระวังเทียนหยดเสื้อเสียดาย หลายตังค์เอยขอให้ตามการ เป็นโลกละอันพันพึง ซึ้งใจ จริงเอ่ยเอ่ยโอ เจ้าดอกโอ เจ้าดอก จำปา โอเจ้าดอกจำปาเอ่ยข้าลอยวน โอ้ย รวย นี่ฉันโตทำอะไรสงงามเลิศล้นอนนาเป็นนาเป็นนาจะคอนจะแค่ใครอยากลำลำเลยเด้อพระไม่ห้ามนะ โอละจะคอนจะแค่โอละจะแกะจะทำบัวง่ายบัวความเนดูงามตาจะแกะเป็นลางโอคายางกับหุ่นในดูกางามสมบูรณ์หากใครกับรถจะนาอายุรุ่นราวก็ยางเข้า16ผมดำคิ้วดกกันแลดูงามสง่าในช่างหยดย้อย โอ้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 ยช่างหยดช่างย้อยกันแลดังพลอยมุกดาเมื่อแลกพระสังมาเนได้พบกันก่อนทำเอียงอายโอละทำทายหางเนทำทีบอกเหตุจะรักกับพระสังลูกนอกเป็นเงาะข้างในมันเหมาะจะจางใครหนอใครช่างเอามาประดับประดาชั้นที่สองก็ล้วนแต่ของวิเศษประดับด้วยเพชรแน่อันมีค่าก็เลยดูพลอยลูกวาวจังเขาในตาจะแกะเป็นม้าก็เมื่อประรบขึ้นทรงแลดูกีบลางขยางเมลีนะดูสวยดีน่าพิศวงทั้งเอวก็กิ่วสองคิ้วก็โก ง เลิกงามยามดีพ่อคุรนาจา ลัวขึ้นสามลานาคอาปากมารับขวัญ ชัย แว่นที่หนึ่งเปรียบเสมือนพระพุทธ นั่งคุกเข่าขึ้นมาลูก นาคจะมีเดชมีเดชา ใครเสียงดีช่วยโห่ด้วยช่วยเอาชัย แว่นที่สองเปรียบเสมือนพระธรรมพระนาคจะมีปัญญาดังพระสารีบุตร แว่นที่สามเปรียบเสมือนพระสงฆ์พระนาคและเจ้าภาพจะมีโภคทรัพย์มากมายกายกอง เสร็จแล้ว เดี๋ยวโยมกลับไปนั่งที่ พ่อแม่กลับไปนั่งที่ ตรงไหนก็ได้โยมเดี๋ยวจะเสร็จพิธีละ ตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวนาค หันไปขอขมักขมาจบพิธีต้องลาไปก่อนจากกันแน่นอนเมื่อก่อนจะลา ฉันอยู่เมืองมะขามหวานอุทยานน้ำหนาวสีเทพเมืองเก่าเขาขออนุสรณ์ยังมี นครพ่อคุณพาเมืองนักเทศชื่อเรื่องอาจารย์ตุยนุ้ยก็ยังไงฉันอยู่เมืองเพชรบูรณ์ และโยมจางกลับแล้วเถิดหนา คุณโยมฉันจ๋าหนทางมันไกล จะจากไปแม้อะไรโยมยา จากไปแม้อะไรทำมา ไม่ได้รางวัลกันเลยสักบาท น้อยอกน้อยใจ บอกขอ บอก ขอบอกโยมตามีของฉัน บอกขอ บอก ขอบอกโยมชวีวันของฉัน บอกพ่อพิชาพ่อพิสิทธิ์ และของฉัน แม่กนกนาและของฉัน และโยมการดาของฉัน พ่อเจริญและของฉัน จะลาแล้วไม่อยากกวนใจ จะลาแล้วไม่อยากกวนใจ ขอแบ่งร้อยสักคนละใบ จะเอาไปเติมน้ำมัน อีกสักร้อยคงดีนะโยมญาติอีกสักร้อยคงดีนะโยมญาติ พระไม่ต้องบิณฑบาต ซื้อยาเบาหวานไปหลายวัน มอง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 จ้องมองและใจวายวัน มองทำไมไม่เห็นจะให้รางวัล มองทำไมไม่เห็นจะให้รางวัล เล่นเอาพระไว้วันไม่หันหน้ากลับมามอง พระมาเทศมาด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ได้หิวเอามาฝากรักโยมหิวธรรมะเอามาฝากของอื่นยุ่งยากหนักไม้หนักมือเอามาทำไม ตอนนี้เดือดร้อน หาเงินผ่อนรถตู้กันไม่ไหว พระมาเทศไม่ได้หวังกอบโกย ตุยหนุ่ยมาเทศไม่ได้หวังกอบโกย โอ้ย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  อีกสักร้อยก็ได้ไหม ลามาลาจริงลิงเอ้ยโอจังลังเอ้ยโอจังลัง จะละจะละจะละจะนี โยมโยมโยมที่นี่แลดีพระก็ได้รางวัล โยมจ๋าอย่านั่งเงียบสิแถมให้พระอีก20พระก็ชอบชอบ โยมจ๋าจะนั่งใจลอยแถมให้ตุ้ยหนุ่ยอีกสักร้อยพระก็ชอบชอบ โอ้ยปวดใจ รอไปต้องช้ำใจแน่นอนขนาดพระขอให้รอไปก่อน ขนาดพระขอจึงได้ผ่านผ่อน ที่ไม่มาเจ้าหลอน เอาเงินซ่อนผัวไว้ โอ้ยจะลาไป โยมหญิงชายต้องลาทุกท่าน เมื่อไหร่ที่โยมมีงาน คุณโยมของฉัน พระ ต้องร้องคำว่า อวยพรให้โยมก่อนลาโชคดีทุกคน สาธุวันนี้การทำขวัญได้จบลงแล้ว เจตนามาเทศวันนี้อยากให้โยมมีความสุขอยาก